สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้ผมก็ยังมากับเซตโซโล่อยู่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้กำลัง เล่นโซโล่เก็บ perk กันอยู่ ไม่ได้แบบโซโล่100%แต่ว่าก็ไม่มี Discord นะครับผม โอเค เริ่มเกมมาขอเปิดกล่องก่อนเลย ผมเอาแผนที่มานะครับผมแผนที่ อุ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยมาแล้ว The Cannibal หรือไอ้หยอย ไอ้หัวหย่อยของเรานั่นเอง สตาร์เลื่อนมาแล้ววะ ไม่รู้ว่าเชิงคนนี้เป็นยังไงนะ อุ้ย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 ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ตีของตกปะเนี่ย ใจเย็นนะเพื่อน ยอยอยอมีกระหน้าต่างเหรอ ผมก็ไม่มีนี่ โอเค ไม่มีก็โดดไล่เรื่อยๆ ไม่มีก็สบายนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบลุกไม่ทัน เกือบลุกไม่ทัน ไม่กระโดดแล้วทางนี้มาทางนี้ งกไม้สุดๆ ผมมางกไม้สุดๆ กระโดดไปอีกหนึ่งที งกไม้สุดๆนะ อุ้ยเขาโอเคยังไล่อยู่ ตัวนี้ combo ได้นะครับผม สามารถ เล่น combo ได้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสร็จไปหนึ่งเครื่อง โอ้โห แล้วเขาเปลี่ยนไปไล่เพื่อนเลย เขาไม่เอาผมแล้วว่ะ โอเค เราเปิดกล่องของเราต่อดีกว่า ผมไปไล่เพื่อนบ้านเล็ก แล้วก็ปั่นไฟ โอเค พยาบาล ปั่นไฟเลย ไม่มีรูน โอเค ไม่มีรูน อุ้ยอุ้ย เพื่อนช่วยได้ปะน่ะ โอเค เพื่อนช่วยกันแล้วอุ้ย โอ้โห ที่ดิน หย่อยเอาที่ดินมานี่นะ ฮัลโหล หย่อยเป็นตัวที่ใช้เลื่อยทีเดียวล้มนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอาที่ดินมาทำไม ล้มไปแล้วนะเพื่อน โอเค เครื่องนี้น่าจะเสร็จนะครับผม เขาน่าจะมีบาร์บีคิว พาซ่า เฮ้ย โอเค ผมวิ่งไปช่วยเพื่อน ผมมี borrow time borrow time โอเค นี่ก็คือความสามารถของ perk ข้างล่างนะครับผม เราจะเห็นออร่าฆาตกรเวลาแขวนนะ อุ้ยไล่ผมหรือเปล่า มาไล่ผม มาไล่ผม โอเค ไล่ผมนะ ผมจะพาไปเล่นแมทเทพที่เดิมที่เก่า อุ้ยเขาไม่เอาแล้วว่ะ โอ้โห มีคนนึงเข้าตู้ด้วย เมื่อกี้เห็น มีคนเนียนเข้าตู้ เขาเฝ้าเหรอ เขาพังไม้อยู่ตรงนั้น ผมมีบอโร่นะครับผม ถ้าจะเจอหย่อยสายเฝ้านี่ต้องเพื่อนก็ต้องมีแทงหลัง มีบอโร่อะไรเงี้ยครับผมจะช่วยได้ โอเค จังหวะนี้แหละ ในจังหวะที่เขาไปช่วยเพื่อน ผมก็มาดึงเลย ดึงเลยละกัน คนนี้เฟสท้ายแล้ว กลับมาอุ้ยกลับมาเพื่อนเพื่อนโอ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบัง งกไม้สุดๆไอ้เลื่อยติดไปหนึ่งทีเลื่อยติดไปก่อนนะเพื่อน เขาไม่ไล่ผมเลยว่ะ mark จุดให้เพื่อนแป๊บ โอเคเราปั่นไฟตรงนี้แล้วก็ mark จุดให้เพื่อนนะครับ โอเคปั่นไฟเครื่องนี้ไปเลย เป็น add-on ที่ดีสุด เขาน่าจะมีบาร์บีคิวหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีหย่อยน่าจะมีบาร์บีคิวอยู่แล้ว เฮ้ย โอเคเรียบร้อย เพื่อนล้มไปแล้วคนนี้ phase ไหนวะจำไม่ได้ phase แรกปะ คนนี้น่าจะ phase แรกนะครับผม ถ้ามีไฟฉายนะบอกให้ ในตาที่แบบเอาไฟฉายมาไม่ได้ส่องไงแต่ว่าพอไม่ได้เอามานี่ก็คือแบบ มุมเยอะมาก เขาน่าจะเข้ามาหรือเปล่า โอเคเขาน่าจะเข้ามาวิ่งก่อนแล้วกัน วิ่งก่อนแล้วกันอุ้ย พังเครื่องผมว่ะ เขาจะไล่ผมปะเนี่ย เขาไม่ไล่ผม ทำไมกัน โอเคเฮ้ยเจอผมว่ะ เนี่ยเขาไม่เอาผมเลย โอ้โห ช่วยเพื่อนยังไงวะเนี่ย ช่วยเพื่อนยังไงก่อน โอเคมีคนรอช่วยอยู่นะครับผม ให้เพื่อนช่วยเลย แบ่งแต้มกันบ้างนะครับ ผมจะพยายามไปปั่นเครื่องในบ้านใหญ่ เขาเฝ้าปะเนี่ยเครื่องเหลือเครื่องเดียวตอนเนี้ย โอเคไม่เข้ามาปั่นได้ ปั่นได้ถ้าเขาเฝ้าผมแย่ เพราะว่าเครื่องตอนนี้ โอเค มาแล้ว มาแล้วหรือเปล่า โอเคมาแล้วมาแล้วเป็นตัวเลย มาแล้วเป็นตัวเลยวิ่งก่อน คนนั้นห้องวีผมจะอ้อมไปช่วย อ้อมไปช่วยเอ้ยเขาไม่ให้ผมช่วยว่ะ เขาไม่ให้ผมช่วยเขาไล่ผมตรงนี้มีไม้เล่นได้ตามปะ โอเคยังตามอยู่ ยังตามอยู่วนไปก่อน ยกเลื่อยเร็วเกิน ถึงปะน่ะ ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงไม่ถึงมันไม่ถึง โอเคเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนกัน เขาน่าจะไปหาเพื่อนนะครับผม แล้วก็จะไปช่วยคนนี้ โอเคค่ะแมงมุมขยับแสดงว่าเขาไปไล่เพื่อนนะครับแล้วก็ไปช่วยได้ ดึงเลยโอ้โหชุดสวยจัด ผมยังสุ่มชุดนี้ไม่ได้เลยเขาสุ่มได้ไงวะเนี่ย ผมแบบสุ่มได้แต่ชุดแบบชุดเงินอะ ชุดที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ย โอเค ไม่รู้ว่าเขาไปไล่กันอยู่ตรงไหนแล้ววะน่าจะข้างบนหรือเปล่า ผมจะพยายามไปปั่นต่อเครื่องบ้านใหญ่นะครับผม มีล้มไปแล้ว คนนี้เฟสไหนวะเฟสแรกหรือเปล่า น่าจะเฟสแรก ซ่อมเครื่องปั่นไฟไปโอเค ผมต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จ เขาน่าจะมาคุมอ่ะ ปั่นไม่ได้อ่ะถ้ามีกระทืบเครื่องเรียนนี่คือจบเลยนะ โอเคตามผมป่ะเขาพังเครื่องวะ โอเค ตามมาแล้วเฮ้ยเขาตามเพื่อน เพื่อนเจอกันพอดีจ้าเอ๋ เรียบร้อยไม่น่ารอด แย่แล้วตอนนี้แย่แล้ว เหลือผมคนเดียว เหลือผมคนเดียว ตัวนี้มีหน้าต่างน่าจะทันอยู่ผมว่า น่าจะทัน อุ้ยเขายกเลื่อยป่ะ ไม่ทันเพื่อนไม่ทันอุ้ยไม้ว่าเล็กไม่มีแล้ว เขาไม่เอาผมว่ะเขาน่าจะกลับไปเฮ้ยเพื่อนมีดิ้นฮุกเหรอเพิ่งเห็น เพื่อนน่าจะมีดิ้นฮุกนะครับผม โอเคสวยเลย แบบนี้ก็สวยเลย เขาไม่อุ้มเพื่อนด้วยเดี๋ยวผมไปดึงเพื่อนแป๊บ ไปดึงเพื่อนเลย วุ่นวายสุดๆนี่ก็คือแบบถ้าเราเล่นโซโล่เราก็จะไม่มีการ call เกมนะครับผมแล้วก็จะไม่รู้ว่า เพื่อนเล่นอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคครับผมบอกเพื่อนอีกคนนึงเขาไปไหนก็ไม่รู้ว่ะล้มไปแล้วคนนั้นอะไม่น่ารอด อีกคนนึงเขาหายไปไหนวะเขาทำไมไม่ปั่นไฟช่วยผมเลย เพื่อนคนนั้นเฟส2โอเค อ๋อเขาไปฮิวตัวเอง เสร็จแล้วเครื่องนี้ผมว่าน่าจะเสร็จนะ โอเค เฟส2คนนั้น ผมมีบอโร่อยู่ จะเดินเนียนไปช่วยแล้วกัน ผมมารักเพื่อนมากๆ เขาน่าจะตามมีคนหนึ่งไปนะครับผมเพราะว่าทางเกมเขาไม่ค่อยตามผมเลย ทำไมวะเนี่ย ทำไมทางเกมเขาไม่ค่อยตามผมเลยวะ ผมไม่ได้เอาเซตจูกมานะแต่ว่าก็มีตายยากที่เป็นพอเอาตัวรอดได้อยู่ โอเคดึงไปก่อน โอ้เขาติดสถานะว่ะผมลืมไป ผมไม่ฮิวแล้วกันนะโอเค ผมจะรีบวิ่งไปประตู ต้องรีบวิ่ง โอ้โหคนนั้น ไม่ยื้อเกมให้ผมเลยทางนั้นไม่มีไม้นะครับผมทางบ้านเล็กอะไม่มีไม้เลย เปิดประตูทันหรือเปล่าเขาน่าจะมีบาร์บีคิวไม่น่าจะทันนะ แม้เทศตรงนี้ไม่รู้ว่ามีไม้หรือเปล่า ต้องรีบเปิดเลยครับผมตอนเนี้ย ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าโอ้โหเป็นเวลาที่กดดันมากๆเนี่ยเราเห็นไหมเราจะเห็นออร่าฆาตกรตอนนี้เขากำลังเดินมาหาผมผมว่าไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทันนะครับผม ต้องออกมาก่อน เขาไปไหนวะ ผมจะลองอ้อมไปเปิดบ้านเล็กดู เขาน่าจะเจอเพื่อนโอเคลงไปเลย <laughs> เพื่อนแบบ เขาไม่อุ้มด้วยว่ะ เขาไม่อุ้ม แย่แล้ว เขาจะเก็บ4ว่ะคนนี้ เขาจะเก็บ4โอ้โหแย่แล้วแล้วบ้านเล็กไม่มีไม้ บ้านเล็กไม่มีไม้จะจู้ยังไงวะเนี่ยแมททิปก็ไม่มีไม้แล้ว โดดหน้าต่างไปก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โหแย่ว่ะ แย่จะจัดเลย โอ้ยกเลื่อยแบบนี้ก็โดดไปทันอยู่ผมจะวิ่งไปดึงเพื่อน เฮ้ยเขาวิ่งติด เขาเลื่อยติดเขาเลื่อยติดจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะดีของเราที่จะไปดึงเพื่อน ดึงเลย เพื่อนครบได้เท่าไหร่เฮ้ยทำไมฮิวไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมฮิวไม่ได้ ฮิวไม่ได้เพื่อน เพื่อนต้องคานออกมาหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าทำไมฮิวไม่ได้นะ ตรงนี้เล่นได้อยู่กระโดดไปก่อน โอเค แล้วก็คอมโบกับตรงนี้ โอ้โหแย่แล้วตรงนี้ไม่มีไม้โอ้โหน่าจะโดนก่อนตีหรือเปล่าสวย ถ้าตีแบบนี้ก็ได้อยู่เขาไม่มีตีของตก ไม่มีตีของตก เฮ้ยแมทธิวตรงนี้มีไม้อยู่นี่ว่า นึกว่าไม่มีไม้แล้วพับไปก่อนพับ save ไปเลย พับ save ไปเลย โอเคบ้านเล็กเล่นได้โดดไปก่อนทันอยู่ เอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ผมจะเล่นยังไงวะเนี่ยแล้วผมต้อง แย่ละ แม่เทพตรงนี้มีไม้หรือเปล่า ต้องตายยากตายยากไปก่อน โอ้โหตรงนี้ก็ไม่มีไม้72อุ้ยได้อยู่ได้อยู่กลับไปบ้านเล็ก โอ้โหเล่นแบบไม่ใช้ไม้ป่ะ เล่นแบบไม่ใช้ไม้ จุ๊บแบบไม่ใช้ไม้หลอกโดดหลอกโดดหลอกโดด ผมจะไปดึงเพื่อนยังไงวะเนี่ย โอเคเขาตามมาอยู่กระโดดได้ ผมจะไปช่วยเพื่อนยังไงวะ เดี๋ยวหาวิธีไปก่อน หาวิธีไปก่อน อุ้ยหลอกโดดไม่ได้เรียบร้อยไม่ไหววะไม่ไหว น่าจะจบเกม ขอลอง 4% หน่อยดิ 4% 4% ไม่มีจริงกับเกมนี้ 4% หุ้ยหุ้ยหุ้ยได้เกมไหมเนี่ยอ่ะดิได้อีกยกเพื่อน ผมยังดวงแข็งว่ะ ได้อีกยกได้อีกยก ใจเย็นเพื่อนเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เข้ามาแล้ววะ ผมจะวิ่งอ้อมไปดึงเพื่อน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน อุ้ยเมื่อกี้ 4% มีจริง โคตรก๊อตเลยเกมแบบยังไม่อยากให้ผมตายไง โอเคดึงเพื่อน ดึงได้แล้วโอเคดึงได้แล้ว เปิดประตูทันไหมวะ เปิดประตูทันไหมโอ้ยวิ่งติด เปิดประตูไม่น่าทันมาแล้ว มานู่นแล้ว งกไม้โอ้โหขนาดจะตายแล้วยังงกไม้นะผมเนี่ย เอาใครเอาผมวะ เอาผมวะโอเคเดี๋ยวผมจะยื้อโอ้ยต้องเสียตายยากเนี่ย ไม่ตายยากไม่ทันผมต้องยื้อให้เพื่อนเปิดประตูฝั่งบ้านเล็กนะครับผม ตรงนี้น่าจะได้อยู่ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ โอเควนไปก่อนวนไปก่อน ผมต้องเล่นนานๆให้เพื่อนเปิดประตูเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นโอเค เพื่อนน่าจะกำลังเปิด ขอให้เป็นอย่างนั้นโอ้ยยกเรืออย่างนี้ก็สวย อุ้ยเขามาดักด้วยว่ะ เขามาดักด้วยว่ะโอ้นั่นต่างล็อกแล้วว่ะแย่แล้ว ผมเล่นได้อีกไม่นาน เล่นได้อีกไม่นานโอ้ยเพื่อนเปิดไปเลยตามไปก่อน รีบวิ่งโอ้แล้วเขาไม่พังไม้แย่แล้วผมจะได้ออกไหมเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว กระโดดหน้าต่างไปก่อนโอ้แล้วเพื่อนออกไปเลย <laughs> เพื่อนออกไปเลยเพื่อนบอก กลัวตายมากๆอะไรวะเนี่ยแย่แล้ว ผมออกไม่ได้ว่ะ ผมออกไม่ได้ ถ้ามีไม้ตรงนี้น่าจะดีแต่ว่าไม่มี ดูดิเขาแบบไม่ให้ผมออกอ่ะจุกจนตัวตายปะเนี่ยอุ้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 ย เขาไม่ให้ผมออกอ่ะ โอ้โหผมต้องวิ่งหาหลุมแล้วสินะ หลุมอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยหลุมหลุมหลุมสวยสวย <laughs> โอ้ดวงผมยังดี บอกเลยว่าตานี้ดวงผมดีจัดจัดทั้ง 4% ทั้งเจอหลุม โอ้โหบวก1ไปเลย โอเคเสร็จไป1เครื่องหิวไหมเพื่อนหิวปะ หิวเป้าหิวเป้า ไม่หิวด้วยฆาตกรมาแล้ว ฆาตกรมาแล้ว ผมได้ดิ้นฮุกแล้วนะโอเคให้เขาไล่ผม ให้เขาไล่ผม โอเคยังไล่อยู่ยังไล่อยู่วนไปก่อนยังไล่อยู่งกไม้นั่นไงกลัวไม้ด้วยคนนี้เราโดนหน้าต่าง โอเคนึกว่าจะไม่หลง step เรามันห่างกัน <laughs> step เรามันห่างกัน โอเคยังวนอยู่ โอเคยืน fade ยืน fade ย่องนะครับผมถ้าเขา fade ให้ย่อง เขาจะได้เก็บรอยเท้า อุ้ยหลงไปเลยว่ะคนเนี้ยกระโดดเรียกไปก่อน โอเคเขาไปไล่เพื่อนผมไปปั่นไฟ เปิดกล่องก่อน โอ้เรียบร้อยต้องรอสองแล้วจังหวะนี้ อุ้ย แล้วโดนได้ไงวะน่ะตีทะลุไม้จังหวะนี้แหละสวย โอ้โหส่องเร็วไป ไม่ได้ว่ะผมส่องเร็วไปผมพลาด ไม่น่าพลาดเลยอุ้ยตายยาก โอ้โหแย่แล้ว72ไปก่อน72เหมือนจะไม่ติดนิดนึงนะแต่ก็ได้อยู่ อุ้มปะ เขาไม่อุ้มแล้วว่ะเขาใจแข็งแล้วเขากลัวแล้วอ่ะ อุ้มดิเพื่อนอุ้ม โอ้โหแล้วหันหน้าไปทางนั้นใครจะส่องได้วะหน้า ฮิวเพื่อนฮิวเหมือนจะเฟดมาอุ้ย ดีที่เขาไม่ตีดีที่เขาไม่ตีเรียบร้อยเพื่อน เดี๋ยวผมรอส่องให้เดี๋ยวผมรอส่องให้ รอบนี้ขอแก้ตัวจะไม่พลาด ผมจะไม่พลาดนะเพื่อน อุ้มแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ อุ้มแบบนี้ก็เรียบร้อยนะ ผมบอกแล้วว่าผมไม่มีพลาด ผมแก้ตัวรอบแรกมันเป็นการแก้ตัว แล้วเพื่อนวิ่งมาตรงนี้ ผมฉีกให้เพื่อนเล่นเลยนะ โอเคฉีกให้เพื่อนเล่นเลย เอ้ยเขาโดนสตันหน้าไปแล้วว่ะ ได้ยินเสียงนะ โอเคผมจะรอ save เพื่อนอ่ะ ผมมีดิ้นฮุกเอ้ย fade ว่ะ กระโดดล่อไปหนึ่งที กระโดดล่อไปหนึ่งทีไปไหนแล้วโอ้โหโอเค โดดตู้เรียกโดดตู้เรียกมานี่เพื่อนอยู่นี่ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเดินไปต้อนรับสักหน่อยมานี่ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องเหลือเพียงเครื่องสุดท้ายเท่านั้น เครื่องสุดท้ายเท่านั้นผมจะลากเขาไปเล่นข้างบน ลากเขาไปเล่นข้างบนได้ อุ้ยไม่ตามว่ะเขาไม่ตาม เดี๋ยวปั่นในบ้านใหญ่ก็ได้ มาแล้วใจแข็งหน่อยใจแข็งหน่อย <laughs> พังเครื่องไม่ได้ <laughs> ฆาตกรบอกทำไมพังเครื่องไม่ได้วะ เราต้องใจแข็งนะครับผมนั่งดูเพื่อน นั่งดูเครื่องเพื่อนเพื่อนวิ่งเล่นเฮ้ยแล้วตีอะไรวะน่ะ ใจแข็งไว้ สวยมีรถเฟดมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหผมว่าไม่น่าจะเนียนได้ละ วิ่งก่อนเจ็บสอง อุ้ยก็ตีไม่โดนเองแล้วนะผม72ไม่ค่อยสวยเลยวันเนี้ย เขาพังเครื่องว่ะ พังเครื่อง ตามใคร ยังตามผมเหรอ ตามผมเหรอโอเคตรงนี้มีไม้เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จปะเฟดมาเฟดมาได้ยินเสียงอุ้ย โอ้โหแล้วตรงนี้มัน72ไม่ได้มันหมุนไม่ได้ เขาไม่ตามมาตอนนี้เขาคุมเครื่องแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่เครื่องกลางทุ่งแล้วก็เครื่องในบ้านใหญ่นะเขาต้องคุมเครื่องแต่ว่าเราได้เปรียบ น่าจะเสร็จ โอเคเสร็จสักทีกว่าจะเสร็จนะ กว่าจะเสร็จนะเพื่อน ต้องรีบไปเปิดประตูแล้ว รีบไปเปิดประตูเลย เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะโอ้เพื่อนโดนตีแล้วโอเคเดี๋ยวผมบล็อกให้เพื่อนทีนึงผมมีดิ้นฮุกผมสามารถล้มได้ ผมสามารถล้มได้ โอเคเกมนี้น่าจะ GG นะครับผม ตายอยาก มาดูกันว่าบวกเท่าไหร่กัน